โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ครับเรามา อ่าอยู่ที่อู่ช่างยุธ หนองโพนะครับ กับคันนี้ isuzu frr สองร้อยสิบ คันนี้ก็มายาวกี่เมตรครับ
อันนี้หกหกเมตรเจ็ดสิบ
อ๋อ หนักก็เรากี่ตันได้ครับ
ISUZU นี้มันจะเบากว่ามันอยู่ประมาณห้าตันห้าตันหนึ่ง
อ๋อ พอ ISUZU เบากว่า
ตัวตัวรถมันตัวรถมันเบากว่าฮีโน่
อืม ราคาก็เห็นว่าเบากว่า
อะ
ราคาแล้วก็เบากว่าไหมครับ
ราคาเหรอ
ใช่
ราคามันพอกันแหละแต่ว่าคันนี้เขาเขาผมไม่ได้แต่งนิดหน่อย
พอกัน อ๋อ
ไม่ไม่ได้แต่งเยอะ
จบที่เท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้เหรอ
ใช่ครับ
คันนี้สามแสนนิด
โอ้ สามแสนกว่า ก็คือ คันนี้ราคาสามแสนกว่านะครับ สำหรับราคากระบะ คันนี้ ไม่ใช่กระบะคือ ต่อทั้งคันนะครับ ราคาต่อรถทั้งคันก็สามแสนกว่า ของแต่งไม่มากครับ รถเน้นใช้งาน โอเคนะผมว่า ใช้ได้เลย เนี่ยเราเกิดได้ เราเกิดได้ชนต้องอีกสัก บานอีกสักข้างนะโอ้โหแบบโคตรสวยอะมันจะออกมาแบบ โรโบคอปอะนึกออกไหม คือแบบโรโบคอปอะมันจะหล่อเลยอะ เนี่ยครับลองเกิดว่าแบบลองแปะเป็นรูปแบบ เอ่อ มีโชว์น่องนะแจ๋ว ขอบคุณครับ คันนี้ก็เราสามแสนนิด คันนี้ก็เป็นข้อบรรทุกผักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูทีละส่วนกันเลยว่าคันนี้แต่ละส่วนแต่ละส่วนมีอะไรบ้าง โอ้เห็ดหอยยุ่น รถเยอะมากครับ โอ้ช่างยุธ ที่เห็นนี่ก็มีแม็กทอล์กบางคันนะ ISUZU แม็กทอล์กคันนู้น โอเคมาดูคันนี้ต่อ อ่ะไหนก็ไหนอยู่ด้านท้ายก็ด้านท้ายก่อนเลยกันเนาะ <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้มีงานหุ้มสแตนเลสนะครับ มีโล่มีโลโก้สแตนเลส นะครับบันท้ายเป็นเลสเงาครับ เลสเงาวับเลย แล้วก็มี อ่า น่าจะเป็นงานเลเซอร์นะเนี่ย ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด อันนี้ถ้าเห็นนี่รู้เลยว่ามาจากอู่ช่างยุธแน่นอน ด้านข้างครับ ด้านขวา ไฟราวข้างครับ ก็ข้างในก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ จะเป็นหลอด แอล อี ดี ข้างใน ข้างล่างก็จะเป็นนี่ฮะ เป็น อ่า ราวสแตนเลสนะครับ ขอบล่างก็ แล้วก็ขอบบน อ๋อ ขอบบนนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ <laughs> แค่นึกว่าราวสแตนเลส ไม่ใช่ฮะ อันนี้ก็คือเอาไว้แบบ ผูกกับ เต็นท์ ผูกกับผ้าใบเวลายึด นะครับ ก็ยาวเลย ยางก็อันนี้เปลี่ยนแล้ว ยางมิชลิน มิชลิน X Multi ก็มีโช้ค หนึ่งคู่ครับ ข้างหลัง ข้างหลังมีโช้ค บางคนก็จะเสริมกันโค้งไปอีก เพื่อความเนียบเวลาเข้าโค้ง ท่อตัว เอส ครับ ท่อช่างติ๊กเฮดเดอร์ ท่อพัก หม้อพักก็หม้อพักเดิมนะครับ หม้อพักก็จะมาทรงนี้ของ ISUZU สองร้อยสิบ แล้วเก้าสิบ ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรกเดิม ก็คือเป็น อ่า เบรกน้ำเดิมๆ ยังไม่มีวาล์วลมเร็วนะครับ ยังไม่ใส่วาล์วลมเร็วมา อ่า รถใหม่มาดีกว่า รถเข้าอู่ไม่ขาดตอนนี้ช่างยุธ <laughs> งานดีมากครับตอนนี้ โอเค นี่นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็ อ่า accessory ยังไม่เยอะนะครับ กันชนกันชนเอ่อเป็นกันชนเลสนะครับ กันชนยืดใหม่เอ่อหุ้มใหม่ แล้วก็ยืดลงใหม่ ยืดลง แล้วก็ยืดออกมานะครับ เงาสวย ซึ่งเดิมๆอ่ะเดิมๆมันก็จะ สั้นๆนะครับ สั้นเล็กๆ ไม่ขนาดนี้ อันนี้คือ เอ่อ ทำออกมายืดออกมาได้แบบอย่างสวยเลย แล้วก็มียิงน็อตข้างบนด้วยครับ ยิงน็อตข้างรอบอ่ะ นี่ยิงน็อตข้างบนนี่มาด้านข้างแล้วก็มาลงล่าง เรียบกับ roll bar ล่างสองอัน ข้างล่างเป็น roll bar เลส เป็นทุ่นเลสสองอันนะครับ ทุ่นเลสสองสองสองทุ่น คู่เลย อันนี้เป็นโฉม King of Truck ISUZU ก็รับประกันห้าปีครับ ISUZU เขารับประกันห้าปี ไม่จำกัดระยะทาง ถ้าเห็นคลิปอย่างนี้คือรู้เลยว่า King of Truck ครับ โฉมใหม่โฉมใหม่ก็คลิปจะเป็นอย่างนี้ กระจกครับ กระจกชุบ ขาจกสแตนเลส ด้านนี้ก็จะเป็นขากระจกสแตนเลสเหมือนกัน ก็ยื่นลงมาให้ทรงสวยๆหน่อย แล้วก็ยื่นกลับไปด้านข้างเหมือนเดิม มันจะดูแบบ balance กับฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งถ้าแบบ ด้านนู้นยาวแต่ด้านนี้สั้น มันก็ไกลๆอยู่เนาะมันคงจะไม่เข้าเท่าไหร่ ด้านด้านด้านซ้ายครับ ถังน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรครับ แล้วก็ หลังเครื่องมือสแตนเลส บางคนหลัง บางคนหลังเป็นบางคนสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบไหน เจียวดีครับ อ่านี่นะฮะ ยางมิชลินเอมอนติ ก็ตอนนี้ก็จะใส่ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า มา อันนี้คือไซส์มาตรฐาน ที่รถบรรทุก นิยมใส่กันนะครับ ขนาดขนาดยางไซส์นี้ แผงข้างอลูมิเนียม ส่วนพื้นเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ คอข้างแป๊บน้ำ คอแป๊บน้ำอย่างนี้มันก็จะเบาหน่อยนะครับแล้วก็ยิ่งไม่มี roll bar ข้างด้วยก็ยิ่งเบาครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ isuzu frr สองร้อยสิบ King of Truck คันนี้ อ่าสำหรับผลงานสวยๆจากอู่ช่างยุธ หนองโพ ครับ กระบะอลูมิเนียมแผง แผงคอก แป๊บน้ำนะครับ ก็ สีเหลือง ชุดเลสเบาๆนะครับราคา สามแสนต้นๆนะครับ ราคาไม่หนักมากสนใจติดต่อกระบะนะครับก็ตามนี้เลยครับช่างยุธไม่ขัดจัดให้ตลอด เบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้านะครับ ช่างยุธ หนองโพก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีท่านด้วยครับ
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling.